สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่บ้าน RLeasystyle RL นะคะ วันนี้ อาร์แอล พาทุกคนมาชมองุ่นของ อาร์แอล กันค่ะ เป็นองุ่นที่ อาร์แอล ปลูกเอาไว้นะคะ เอาไว้ดูเล่นประมาณนั้นแหละนะ ก็กินได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วองุ่น พันธุ์นี้นะ ส่วนมากแล้วเขาจะเอาไปทำไวน์นะ แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะ แต่ว่ามันจะออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถึงวัยที่เราจะกินนะคะ เพราะว่า <laughs> เขาเพิ่งจะเป็นวัยทีนนั่นเองนะคะ แต่ว่าแอลเนี่ยเห่อนะคะ เวลาเห็นแล้วแบบมีความสุข เห็นแล้ว เห็นสีเขียวด้วย แล้วก็แบบว่าสวยนะ ชื่นตาชื่นใจ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสดชื่นไปด้วย วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้กับทุกคนชมค่ะ ดกพอสมควรนะคะ ก็จับ โอ้เรียกว่าจับลูกดีนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้เอามาให้ดูทุกพวงนะ เพราะว่าบางพวงก็ยังเป็นเล็กๆอยู่ เพราะว่าเขาไม่ได้โตพร้อมกันเนาะ แอร์ก็เลยอยากจะอัปเดตให้ดูก่อน คือเรียกได้ว่าเห่อประมาณนั้น <laughs> ก็เลยรอตอนเขาโตไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เขาโตเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็อยากให้ดูตอนที่เขาเป็นวัยละอ่อนว่าอย่างนั้นเถอะนะ ก็เลือกเอามาให้ชมเป็นบางพุ่มบางพวงประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดกเพราะว่ามันอยู่ด้านในที่แบบใบปกคลุมเนี่ยแอร์ก็ยังไม่ได้ถ่ายทำมาให้ชม เพราะว่าเขายังเป็นลูกเล็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดโตแล้วจะอัปเดตให้ดูอีกที ก็วันนี้ก็ แหม เห็นองุ่นแล้วก็มีความสุขก็เลยอยากจะแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนด้วย ใครชอบอยากเด็ดชิมเอา เด็ดผ่านหน้าจอเลยละกันนะคะ <laughs> ชอบพวงไหนก็จัดไปเลยค่ะ พวงนี้อาขอจองแล้วกันนะคะ <laughs> ส่วนพี่น้องเรานะท่านไหนชอบพวงไหนนะคะ ก็ เลือกเอาไว้เลยนะ จับจองเอาไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเวลาโตเนี่ยอาอัปเดตให้ดูอีกทีว่าเอ๊ะจะจำพวงของตัวเองได้หรือเปล่า <laughs> นะ เพราะฉะนั้นต้องทำเครื่องหมายนะ จำพวง องุ่นของตัวเองให้ได้แล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะได้อัปเดตกันอีกทีหนึ่งเมื่อเขาพร้อมให้รับประทานนะคะ ชมคลิปจบแล้วถ้าหากอยากเป็นกำลังใจกับ อาร์แอล อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ อาร์แอล ได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ อาร์แอล ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาชมคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ